ถนนพระรามสี่นะครับ ใกล้แยกอ่า สุขุมวิทนะพระโขนง แยกพระรามสี่ เช้าวันอาทิตย์ มาดู ย่านนี้ ว่าเป็นยังไง ผู้คนสัญจรไปมา วันหยุดนะครับรถโล่งๆหน่อย แยกพระรามสี่นะครับ ใกล้ตลาดพระโขนงหรือ บี ที เอส พระโขนงนะครับ บี ที เอส พระโขนง หลังสถานการณ์โควิดครับเปิด ประเทศนะครับมาอัปเดต ย่านนี้นะครับวันนี้ก็มาอัปเดต ว่าแถวนี้ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับค้าขายปกติครับ คอนโดใหม่ๆจะเกิดขึ้นเยอะแยะเลยครับย่านนี้ อีกไม่กี่ปีก็พรึบพรับพรึบพรับ ก็กำลังเริ่มก่อสร้างนะ เส้นพระรามสี่กำลังเกิดขึ้นเยอะแยะเลย รถราเริ่มหนาแน่นนะครับ ตอนโควิดระบาดใหม่ๆโล่งมากถนนไปที่ไหนก็โล่ง ช่วงนี้ก็กลับ เข้าสู่ภาวะเกือบปกติแล้วแม้จะ การระบาดจะยังไม่ หมดไปแต่คนก็ได้รับวัคซีนเยอะแล้วก็ เบาบาง สบายใจขึ้นเยอะ รวมทั้งตัวผมด้วยก็สบายใจขึ้นเยอะ เลาะเล่นแถวซอยปะแถวนี้ครับ ซอยพลัดฮะสุขุมวิท อันนี้เป็นซอยพลัดยังไม่ถึงสี่สิบแปด ย่านนี้ก็ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ห้องเช่า มีสำนักงานแล้วก็ ร้านอาหารต่างๆก็มีเหมือนกันนะ ที่จริงย่านนี้เมื่อก่อนเจริญนะ ถ้า เหมือนสีลมอ่ะ ได้เลยแต่ว่า มันเป็นอ่าคนอยู่อาศัยเยอะเขาก็เปิดบาร์เปิดอะไรเสียงดังเหมือนแถวสีลมไม่ได้ ยุคก่อนพระโขนงเนี่ยบูมที่สุดแล้วโรงหนังมีเยอะ <laughs> เนี่ยร้านอาหาร ต่างชาติ ญี่ปุ่นเกาหลีมีเยอะแยะเลยขึ้นตรงนี้แถวเนี้ยโคโรนามาระบาดซะก่อนไม่งั้นแถวเนี้ยโอ้โห ยามกลางคืนนะผมนักท่องเที่ยวมานั่งดื่มกิน อยู่แถว นี่กันพอสมควรนะครับ โล่งๆน่าอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็น ตราหารฟ้า สำนักงานหรือโรงงานนี่แหละ <laughs> นี่จะเป็น ตั้งสินค้าอะไรของเขาจัดส่ง มีหลายยี่ห้อครับฮาสัน ยาหยุดประยุงตราหารฟ้า ขายเสื้อผ้าด้วย ย่านพระโขนงครับ บี ที เอส พระโขนงตรงนี้เป็นซอย สุขุมวิทพลัดหนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงซอยสี่สิบแปด แยกพระรามสี่ น่า บี ที เอส พระโขนงข้างหน้าครับ แยกพระรามสี่ตรงไฟแดง ตรงข้ามก็ไปรษณีย์พระโขนง ฝั่งตรงข้ามนั่นคือตึกอาคารสมัยใหม่เพียบเลย แหล่งกินแหล่งเที่ยวยามค่ำคืนนะครับ เดี๋ยวพาเดินชม เลาะไปถึงตลาดพระโขนงซอยสี่สิบแปด ชมบรรยากาศยามนี้ ลมหนาววิววิวยี่สิบห้าองศาครับกรุงเทพมหานคร ที่อื่น อาจจะหนาวกว่านี้ แต่กรุงเทพกำลังดี เมื่อก่อนเนี่ยโรงหนังตรงเนี้ย โรงหนังพระโขนง แถวเนี้ย จำได้เคยมาดู โรงหนังสองสามโรงอ่ะไม่มีแล้วตอนนี้มีอยู่โรงเดียวยังไม่ได้ทุบ ก็อยู่ใจกลางตลาด แต่เขาไม่ได้เปิดฉายเพราะโรงเก่า ฟุตบาทสวยนะ น่าเดิน ข้างๆนี้ก็เป็นโรงแรมนะครับ โรงแรมสองสามโรงอ่ะ หรูๆย่านเนี้ยนะ ร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลี ข้างหลังนี่มีหลายร้านอาหารนะครับ ใครที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นเกาหลีก็มา ย่านนี้ไม่ผิดหวังครับเพราะอย่างค่ำคืนก็เขาเปิดให้นั่งดื่ม มีร้านอาหารกลางวันตอนเย็น มีบาร์เบียร์ เบียร์สดเบียร์อะไร เนี่ยตรงนี้ก็ร้านอาหารเกาหลี เกาหลีหรือญี่ปุ่นอ่ะตรงนี้น่าจะเกาหลี All you can eat สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เกาหลีเยอะซอยเนี่ยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด นึกถึงอดีตสมัยสามสิบปีที่แล้ว ตอนยังเป็นวัยรุ่น <laughs> เนี่ยแยกพระโขนงตรงนี้แหละซอยเจ็ดสิบเอ็ด มาซื้อเสื้อผ้าซื้อ กางเกงขาบาน <laughs> สมัยรุ่นเต๋าสมชายเข็มกลัด ดังใหม่ๆอ่ะ เสื้อเสื้อแบบเต๋าสมชายอ่ะกางเกง กางเกงยีนขาบานๆอ่ะ โอ้ยอ่ะตรงนี้เขาเราออกหมดแล้วเนี่ยไอ้ต้นรางจืด มันจะเดินมาเด็ดเคี้ยวสักใบ เขาเหลืออย่างครึ่งๆนะ เขาปลูกไว้เลื้อยสวยนะ แต่ต้นนี้มันเลื้อยเยอะไปหน่อย รีวิวมาให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆย่านนี้นะ จนถึงซอยสี่สิบแปด เสาร์อาทิตย์รถเยอะ คนทำงานหรือไปเที่ยวกันก็ไม่รู้ ตรงนี้เป็นโรงแรมนะครับ ไอบิด สไตล์นะครับ น่าพักไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เขา น่าจะพันกว่าคืน ใกล้ถึงซอยสี่สิบแปดแล้วนะครับ ตรงตลาดก็ยังเหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย แต่ก็มีตึกใหม่ๆขึ้น สองสามตึกอยู่ เมื่อก่อนตรงนี้ไม่ได้ มีตึกขึ้นตรงโรงหนังเก่า โรงหนังเก่าจะเป็น จะมีตึกใหม่ขึ้น ตรงตรงนี้ก็ยังมีโรงหนังเก่า เนี่ยตรงตลาดตรงนี้แหละ ยังไม่ได้ทุบแต่เขาไม่ได้เปิดขาย รถไฟวิ่งพอดี ข้างหน้านี้ก็เป็นสะพานพระโขนง เลยไปหน่อยหนึ่งก็เป็นตลาดอ่อนนุช นี่คือซอยสี่สิบแปดนะครับ สุขุมวิทสี่สิบแปด ฝั่งตรงข้ามนี้ก็คือตลาดพระโขนงนะครับผลไม้รากไม้ของกิน ต่างๆก็พอมีเยอะแยะ คลิปพาเดินเที่ยววันนี้ของผมก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปเที่ยวตรงไหนเดี๋ยวมารีวิวบรรยากาศกรุงเทพ อัปเดตเรื่อยๆ ผ่านช่อง มอร์แกน แชนแนล นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตาม เป็นกำลังใจให้ เสมอมานะครับ เพื่อนๆทาง YouTube บ๊ายบาย See you next time.